สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพบกับนะครับ Isuzu D-Max นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับผม ตัวนี้นะครับสีรอบๆคันสวยเลยนะครับ รถเนี่ยเดิมนะครับผมเป็นรุ่น เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้ยางใหม่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ดอกเต็มๆนะครับแชสซีสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ ผมไม่มีสนิมนะครับ ตัวที่ท้ายเดิมนะครับผม ท้ายเดิมไม่มีชนนะครับ มีตัวแผ่นปิดมาให้นะครับ ที่กระบะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ผมอุปกรณ์นะครับ กระจกขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาใช้ได้ทุกจุดนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ ผมพวงมาลัยไม่มีร่องไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างแน่นปึกเลยนะครับคันนี้นะครับ ระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผม อ่าเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าประหยัดน้ำมันนะครับ แนะนำเลยนะครับ ผมอีซูซุนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าให้ดูเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้นะครับรถเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรถเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับคานหน้าเดิมครับ แผ่นเพจไม่เคยแกะนะครับ อ่ารู้ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับฝาครอบเครื่องอะไรมีครบนะครับผมตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มไม่มีสั่นนะครับผมตัวนี้ แบตเตอรี่สมบูรณ์มากนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสำหรับรถราคานี้ไม่แพงนะครับ เป็นรถที่สภาพเกรด A นะครับผม ทุกคนสามารถจับต้องได้นะครับ ถ้ายังไงสนใจเนี่ย มาทดลองขับหรือว่าติดต่อสอบถามได้นะครับผม สวัสดีครับ